ค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านตอนนี้สาวดำพารวยก็ มาเนินสี่ร้อยนะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังใช้เกียร์หนึ่งนะคะเพื่อที่จะขึ้นเนินสี่ร้อยนะคะ ก็มากัน สี่คนกับหนึ่งตัวนะคะ เห็นนะคะว่า ความพยายามนะคะ โอ้ ลูกโป่งเปลวเลยนะเขาขึ้นมานี่กันทุกคนใช่ไหมลูกเอาลูกขึ้นมานี่หมดทุกคนใช่ไหม
จ้า
นะคะ ดูสินะคะวันนี้มากันทั้งสี่แอดมินเลยนะคะ กับหนึ่งตัวนะคะ <laughs> กับน้องโตโต้นะคะ ค่ะ
สู้สู้
นะคะถ่ายให้แฟนคลับได้เห็นนะคะว่าสูงมากนะคะ
ทางลำบากแค่ไหนเนาะค่ะเนาะ
ลำ ทางลำบากแค่ไหนนะคะแอดมินทั้งสี่คนนี้ก็มากับหนึ่งตัวนะคะ มาโตโต้ก็มาด้วยติดสอยห้อยตามนะคะ <laughs> ผู้ดูแล <laughs> ตอนนี้น้องมณีลูกมณีนะคะก็อุ้มน้องโตโต้นะคะ อ่านะคะลูกอ่าละอองชาแนลก็นั่งอยู่แปะๆนะคะ <laughs> แล้วก็ทิศพันธ์ก็นั่งข้างหน้ากับสาวดำพารวยนะคะก็มาด้วยกัน
ปิดพันก็จับพระนะ
<laughs>
จับหลวงพ่อไว้นะครับตอนนี้
จับหลวงพ่อไว้นะคะเพราะว่าสูง
สูง
ทางชัน
เดี๋ยวหลวงพ่อโดนนี้ <laughs> ลงไปก่อนนะ จับหลวงพ่อไว้ก่อนครับตอนนี้
จ้ะ จับหลวงพ่อ <laughs> ทิศพันธ์บอกไม่ห่วงใครแล้วผมจับหลวงพ่อก่อน
จับหลวงพ่อก่อนนะตอนนี้
เพื่อความปลอดภัยใช่ไหม
เพื่อความปลอดภัย
เออ นะคะเพราะว่า ทางโน้นก็ดูนะคะ อ่า อ่า
ก่อนน้องหมา
เออกดน้องอย่าเรียกน้องหมาดิ
ก่อนน้องน้องโตโต้ค่ะ
อ่าเรียกน้องโตโต้ค่ะอย่าเรียกหมานะ
ขอโทษนะคะ
เออ เออ
โตโต้
น้องโตโต้นะคะน้องโตโต้ นะคะว่าทางลำบากแค่ไหนก็มากันนะคะ วันนี้ก็มาด้วยความอบอุ่นนะคะมาด้วยความ <laughs> นะคะเพื่อที่จะมาเอาโชคเอาลาภไปฝากแฟนคลับนะคะ มายากๆนี่สาธุสาธุสาธุขอให้ปังๆนะงวดนี้เนาะอ่า
ค่ะ
ทุกๆก็ทุกๆช่องของทั้งสี่ท่านนี้เลยนะคะของ อ่าทิศพันธ์ชาแนลขุมทรัพย์พญานาคนะคะแล้วก็ อ่าช่องละอองชาแนลช่องมณีชาแนลและช่องสาวดำพารวยนะคะ อ่าแล้วช่องโตโต้ชาแนลมีไหมเนี่ย <laughs> อ้าวอะไรลูกอะไร นะคะ
จะต้องเป็นไร
แล้วตัวเป็นอะไรโตโต้เป็นอะไรลูก
อะไรจะถึงแล้ว
หวัดดีก่อนโตโต้หวัดดีก่อนแล้ว
อ่า
ดีก่อน
อ่า
หวัดดีแฟนคลับ
แหงแหงแล้วเออ เอาเขาอยากมาลูกให้ก็มาอ่าเขาอยากมา อ่า อ่าอยากมาอ่ะ
หิวน้ำหรือเปล่า
อ่าเขาจะไปกินเอาอันนี้ออกแต่เดี๋ยวก็จะขึ้นไปต้องเอาไอ้นี่วางให้เขา แก้วแก้วเขาอยู่ไหนเออเอาแก้ววางให้เขา แก้วเขาอยู่ไหนจ๊ะ
แก้วไม่เอาไว้ตรงนั้นค่ะ
ไม่ก็คุณแม่เอา เอานั่นให้เขาแล้ว
แป๊บนึงค่ะจะถึงแล้วค่ะคุณแม่
อืมเดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่
แป๊บนึงจะถึง
นิดนึง
อืม
ถึงแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
คนค่ะคุณพ่อ
เออ
ทนแป๊บนึงอ่ะ
นะคะ
นี่ค่ะเห็นเยอะแยะเลยนะ
โอ้โอ้เขาเอาเขาเอาไอ้ถุงมาใส่แบบนี้เลยเหรอ
จ้า
อ๋อเขาเขาขายถุง
ซื้อไหมคุณแม่เขาขายนั่นแหละคุณแม่
แล้วคุณแม่จะไปทำกินตรงไหน เหรอเอาเอาเอาถุงมาใส่แบบนี้เลยเหรอคะ
จ้า
ครับ
เดินไปเข้าในป่านั่นเหรอ
ครับไปไหนครับเนี่ย
จะไป
ไปเงินสี่ร้อย
เนินสี่ร้อย
อ๋อครับครับ
นะ
อันนี้เอามาขายเหรอ
นะ
ครับ
นะ
นี่
ลกไอ้นะ
ฮะ
ลกไอ้เนาะ
ลงไงปะติง
ไม่โลเนี่ยนะลกไอ้ตัวนะ
โลปีร้อยจังเนียงจะพดลง
เนี่ยนะ
บ้าน
กันกันโลเนาะ
ดอล
เออ
เต็มกันอีกครั้งหนู
ไปงอกไอ้เนาะ
เต็มกันจริงครั้งหนู
จะตัวเสียกันไปไปยั่ว
อะไรอ่ะลูก
นี่กะกะตัว
อ่า
ไม่มีตาช่างเหรอครับ
นะกับร้านเอ๊ะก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 ะ
อ๋อ
เดี๋ยวกะเดียว
เอาไปหมดเลย
อ๋อ ลูกพูดอะไรแม่ฟังไม่เข้าใจ
ค่ะหนูบอกว่าขายโลเท่าไหร่
อ๋อถาม
หนูจะซื้อค่ะ
ถามโรยเท่าไหร่นะคะ
สองร้อย
โลเท่าไหร่ก็
สองร้อย
เขาเรียกเห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดละโงก
ย้อยเนี่ย
เป็นยังโง่
อะไรนะลูก โอ้มีอีกเยอะเลยลูกมาเก็บคนเดียวเหรอ
สองคนครับ
ลง ลงไปเก็บ
อ๋อเท่าไหร่ล่ะ ไม่ต้องลงอย่ามันได้
โลละสองร้อยครับ
เอานี่นี่ก็ได้คืนเงินพี่ก่อนก็ได้เท่าไหร่
ไหนนะไหน
แล้วตอนนี้สาวดำมาเจอเห็ดนะคะเอาเท่าไหร่จ๊ะ
ไม่ย่อย นี่ไม่เอานี่ก็ได้ยืมยืมพี่ก่อน
ขายโลละสองร้อยตัวนี้น่าจะ
เออ
ไอ้
ประมาณเกือบ
ไอพี่ ยืมสิบห้าร้อย
อ๋อนี่ใส่สองโลแล้วครับตอนนี้
หนึ่ง
ประมาณสองโลครับ
โลเท่าไหร่นะ
โลละสองร้อยครับ
หมดนั่นสองโล
สองโลครับตัวนี้
อ๋อเนี่ยลูกเอาเท่าไหร่เนี่ยสองกิโล
เอาโลนึงเอาโลนึง
เอาโลนึง
แบ่งกัน
เอ้มันกระเนาะ
โลนึงก็แบ่ง
เอาสองเอาสองร้อยนะไปแบ่งกันน่ะ
อืม
เขาแกงใส่อะไรเนี่ย
ก็
นู้อารีจู
ละโง่
อะไรหนึ่งกิโลแปดสิบหรือเจ็ดสิบก็
อยู่อารีเด้งซัน
แล้วแต่
เออได้โกลยเนาะ
อันนี้เนาะ
กะเอาเลย
กะกะนี่ตัว
กะกะเอาเลยเอาหมดนั่นแหละกะเอาเลย
มวย
ออนบานใช่ไหม
เออ
อู้อันนั้นเป็นดอกสวยจัง อ่าเอา
น้ากับร้านเอง
เอาเท่าไหร่
แปดสิบบาท
ฮะ
แปดสิบบาท
ร้าน ร้านน้องใช่ไหม
แปดสิบ
ครับ
เอาแล้วทำไมนั้นสองร้อย
ตัวนี้อันอันไข่ขายแพงครับตัวนี้
ไข่มามาเอานั่น
มันไข่เหรอ
ตัวนี้อันบานเดี๋ยวนะนี่
มาให้ตัว อย่าหน่อยอย่ารีบ
เดี๋ยวรีบบ่
อืม
เอาไว้ท้ายรถจ้ะ
เกิดเกิดตามพรบ่
มัด
จ้างจ้าง
มัดนะมัดมัดมัดปาก
จำเทพเรียกกับบ้าน
มัดปากถุงก่อนนะคะผม
ครับ
อันนั้นเท่าไหร่นะ
ฮะ
เท่าไหร่
อันนั้นแปดสิบบาท
เอาเท่าไหร่ถูกกว่านั้น
เพราะมันมันมันบาน
บาน
มันบานกับมันตูมขายไม่เหมือนกัน
มันอร่อยมันอร่อยน้อยสิ
ค่ะ
อืม
อะไรแตกต่างกัน
เพราะว่าอันนี้คือมันมีตาชั่ง
ไม่ได้ติดตังพรไม่มีย่อยเลยครับ
พูดด้วยคุณเขาไปหา
ก็ไปเจ๊
จ้ะ
ก็ก็ตังไปบ้านแองใจสัน
เจ๊เจ๊จำยอดเจ๊กร้าน
บาทบาท
อ๋อก็เอาอันนี้ใส่ให้เลยเป็นยี่สิบบาทให้มันเป็นร้อยหนึ่งเลยสิเออจับใส่ไปสักดอกสองดอกอ่ะนั่นแหละจ้ะ อ่า
รีใครทำแรก
อ่า
เด็กแอนโยลงมา
อ่าโอเคกว่าเขาจะได้เนาะ เอาเอามาก็ เขาจะกินอีกเขาได้กินอีก อาหารได้ให้หมดกิน อ่ะ โอเคนะครับผม
อ่าเห็นแล้วครับโอ้
อ๋อโอ้ให้ตั้งเยอะ
ของเราก็มา
เออให้ตั้งเยอะเลยนั่นเนาะเออใจดีจังเลยลูก
น้า น้ากับร้านค่ะ
จ้าจ้าอ๋อจ้า
แม่ น้าร้าน
เอาโน่นเขาก็มาขายเห็ดเหมือนกันเนาะ
รถเขาต่างทางมาข้างบน
อ๋อจ้า
โอ้วันนี้นะ นี่ข้างหน้าเขาก็ขาย
อืม เออข้างหน้าเขาก็ขายเห็ด
จ้าได้เหมือนกันค่ะ
เขาก็มาเก็บในเนี้ยนะ
จ้า
จ้าเห็ดกำลังขึ้นค่ะคุณแม่
ในป่านี่แหละค่ะแม่
อ๋อแล้วเราจะไปทางไหนทีนี้
แอบแอบ
เก็บไปไหม
แอบแอบก่อนค่ะ
เราแอบใช่ไหม
ค่ะเราแอบก่อนก็ได้เพราะว่าเรารถรถเล็ก
เก็บ
เออเดี๋ยวต้องให้เขาเลี้ยวไอ้นี่ก่อนดีลูก
ค่ะเขากำลังคุยกันว่าจะซื้อเห็ดหรือไม่ซื้ออะไรประมาณนี้ละมั้ง
เออ <laughs>
เรา
เออเดี๋ยว
นี่เพราะว่ามันไม่มีเวลามาหาเราก็เลยต้องซื้อกินนี่แหละ
โอ้ยดีก็ดีนะเนี่ยเขาอุตส่าห์
อุ้ยในแท้จะไข่นั่นน่ะ
เออ
แอบดูดูแอบแอบ
เออเอาไปขายแล้วคะ
แอบมันจะได้แล้ว
อ๋อเขาซื้อแล้วอืม อ่ะ
ได้ไหมคะคุณแม่ ได้นะ
ฮะ
ได้นะ
ได้ลูกได้ได้
เอาเอาเรียบเอา
เออ
เอาไป
เขาก็ไม่ขยับให้เราบ้างเลยเนาะ
ได้ อืมโอ้ยไม่ขยับให้เลยนะแบบกะว่าให้เราไปให้นั่นเลย ไม่เป็นไรขอให้มีความสุข อืม มีความสุขเนาะเนี่ยท่านแฟนคลับจ๋าตอนนี้ ได้เห็ดด้วยนะคะ
ไปเก็บใหม่
เออได้เห็ดไปไหมโอ้เห็ดในป่า
จากเก็บใหม่จากเงินใหม่
โอ้เขาเรียกเห็ดอะไรนะเห็ดละโงกเหรอ
เก็บละโงกค่ะ
เห็ดละโงกอืม
ปลา
อ๋อแล้วทีนี้คนที่มาหานี่ก็แล้วแต่ใครจะมาหาใช่ไหม
จ้า
โอ้ป่าใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ก็มีหลงบ้างไหมเนี่ย
นี่ครับ
อ๋อมีหลงออกไม่ได้นะนะ
ค่ะ
อ๋อ
ต้องตามหา
ต้องตามหากันเนาะ
จ้า
โอ้ เป็นบรรยากาศที่เก็บมาฝากแฟนคลับทุกๆท่านเลยเนาะที่พันเนาะ
ครับ
เออเป็นบรรยากาศที่ <laughs> นะคะเนี่ยกว่าจะได้ อ่าเลขมาฝากท่านเนาะอืม
ลำบากนะ
ด้วยนะ
ลำบากนะ
จ้า
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคนก็ สรรหาเนาะวันนี้สาวดำพารวยก็ มาลุยนะคะ
เดี๋ยวจะขึ้น
อืม
ลากกลับหอกันนะ ใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ใกล้ถึงแล้วนะคะใกล้แล้วนะคะใกล้จะถึงแล้ว
ค่ะ
อ๋อก็ก็ไกลมันกี่กิโลเนี่ยจากทางขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้คือมีวัดไหมรู้ไหม ประมาณกี่กิโลคะ
สิบกว่า
ประมาณสิบห้าไหม
มานั่นนะพี่
สิบหกนะ
อ่า
จ้ะ
ประมาณสิบห้ากิโลนะคะ จากทางขึ้นมาเนี่ยประมาณสิบห้ากิโลอันนี้ขึ้นมาบนเนินสี่ร้อยนะคะ คำว่าเนินนี่ก็คงจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะตอนนี้ก็ เอ่อมาถึงข้างบนแล้วนะคะ อ่าถึงข้างบนแล้วใกล้จะถึงแล้วนะคะอ่าเห็นอ่าลูกมณี Channel บอกนะคะแต่สาวดำยังไม่เคยมาได้ยินแต่ชื่อ ก็วันนี้ก็มาแล้วนะคะ มาที่เนินสี่ร้อยมากับทิศพันธ์ Channel มากับลูกมณี Channel มากับลูกละออง Channel นะคะมากับลูกโตโต้ Channel อ่ะ
แม่จะเข้าอ่า
<laughs> เราจอด
ในร่มเลยค่ะคุณแม่
จอดในร่มเลยนะ
เลี้ยวขวา ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้
ต้อง
เดี๋ยวซ้ายนะ
ค่ะซ้าย
ถ้าไม่ขึ้นไป
เขาไม่ให้ขึ้นไปเราจะต้องหาที่จอดรถ
เขาเขากั้นไว้อ่ะ
เราจะต้องหาจอดหาที่จอดรถร่มๆเพื่อให้โตโต้เขาอยู่ในรถไง
ขวามือ
ขวามือ
ซ้ายนั่นน่ะซ้ายซ้ายอ่า
ก็ซ้ายมือ
ลุ้มแล้ว
โอ้นั่นหลุมอืม
อันนี้ก็ได้ค่ะ
เออเอาหน้าไป
สิบหนัก
หาที่จอดรถก่อนแฟนคลับจ้า
หมดสองอันแล้วเนี่ย
อืม
อ๋อกินกันไม่เป็นนะ
กินเก่ง
อ๋อ
แล้วก็
เออ
หมดสองอันเลย
จ้า
หมดแล้วเนาะ
โอเค
พอแล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงไม่มีอะไรกิน
เดี๋ยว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 
เก็บไว้กินทีหลังอันหนึ่ง
โอเคแฟนคลับจ้า เดี๋ยวนะอ่ะถึงแล้วนะคะตอนนี้ถึงที่เนินสี่ร้อยกันนะเอ๊ะที่เป็นซุ้มๆนี่คืออะไร ที่ที่ป้านเปิดประตูให้ สองสาวนั่นหน่อยเพราะว่าเปิดข้างนอกไม่ได้เปิดข้างในไม่ได้ อ่านะคะที่เป็นซุ้มๆนี่ซุ้มอะไร ที่เป็นซุ้มๆซุ้มอะไรลูก
อ๋อซุ้มร้านค่ะ
ซุ้มซุ้มอะไรก่อน
พี่ อันนี้เป็นความลับราชการ
อ๋อ อ๋อจ้าจ้าจ้าโอเคจ้า